สีอ่อนสีเข้มเดี๋ยวก็รู้ครับผมว่าใครกระเด็นแกะอย่างนี้นะ ดูนะเอาชัดๆเลยดีกว่านี่แฟนบ่นแม่ยายเคืองท้องผูกนอนไม่หลับคืนได้ให้ 7 วันครับถ้าชอบนี่ไปบอกต่อเลยนะว่าซื้อมาจากผม
ทักกันมาเยอะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะหยกราคาเท่าไหร่มีขายไหมมีครับท่านจัดให้ตามนี้เลยนะเม็ดไข่กับเม็ดกลมนะครับผมพอดูได้นะค่อยๆชมนะครับผม
นี่เป็นสภาวะอากาศในร่มนะครับผม ในร่มแต่ว่าอยู่ข้างนอกนะนี่อากาศจริงๆเราจะได้เห็นกันเป็นสีแบบนี้นะประมาณนี้นะครับผมว้าว
อารมณ์
งดงามครับผม
เป็นกลางแดด
วู้ฮู้ นะชัดๆนะครับผม นี่อันนี้ผมเทียบสีให้ดูนะครับผม ว้าว เป็นไงเทียบสีเขียว นี่ จับนะนิ้วลอกอย่าว่ากันนะครับผมเพื่อความชัดเจนนะถ้าเห็นว่านิ้วลอกนี่แสดงว่าผมถ่ายได้ชัดเจนเหมือนเคยนะครับผมนี่โอ้โหเม็ดนี้เป็นไงนี่ส่องไฟให้ดูนะว้าวเป็นไงความเนียนครับรูปร่างครับผม นี่ ไปเดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะวิธีการแกะนะครับผมให้ทำอย่างนี้นะเอาใบมีดนะครับผมคัตเตอร์ก็ได้นะทำอย่างนี้นะครับผมเซาะลงไปอย่างนี้นะปึ๊บ1 2อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็แกะออกมาครับผมอย่างง่ายดายนะ ออกแล้ว อันนี้นะครับผมตัวเรือนนะนี่ไม่มีร้านไหนแกะครับผมร้านผมแกะครับผมนี่ชมกันเลยเป็นไง งดงามครับผม ออกเป็นสีเขียวอ่อนๆหน่อยนะเม็ดนี้นะใช้ได้นะครับผมเนื้อหนังมังสานี่ถือว่าเด็ดเลยเดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกันนะโฟกัสนิดนึงนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่คือเนื้อหนังมังสาของเขานะเม็ดนี้นะ นี่ ถือว่าสะอาดมากครับผมพอใช้ได้เลยนะ นี่เอาชัดๆเลยดีกว่านี่ ไอ้ที่เห็นเป็นขุยนี่คือ ขี้ฝุ่นนะนี่ชัดไหม ชัดไหมพวกเรา นี่ผมพยายามปรับโฟกัสให้ชัดอยู่นะ นี่ครับผม นี่ อุ้ยนี่ครับผม ชิ้นนี้จะน้ำหนักอยู่ที่ 4.2 กะรัตนะครับผมความยาวอยู่ที่ 13 มิลนะ หนา ความกว้างนะครับ9มิลครับผมแล้วก็ความหนาอยู่ที่ 4.5 พลอยเม็ดนี้มีก้นนะพลอยมีก้นนะครับผมแต่เราเลือกก้นเราเลือกด้านนี้เป็นหน้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าด้านนี้นี่ค่อนข้างที่จะสะอาด ก็เปิดไปที่ไม่เปิดแล้วครับ ขายเลยนะ 4,000 บาทครับผมใครมาก่อนได้ก่อนเนาะนะครับผมตกลงกันก่อนปรึกษากันได้ทางคอมเมนต์หรือไม่ก็ติดต่อทาง Facebook หรือไม่ก็ไลน์มาเลยนะครับผมใครมาก่อนได้ก่อนนะนี่เม็ดนี้ครับผม 4,000 บาทขาดตัวครับผมทั่วไปนะครับผม
สภาวะอากาศ
เม็ดนี้แจ่มเลยสีเขียวเข้มขึ้นมาเลยครับผมว้าวเราใส่นิ้วให้ดูนะนี่โอ้โหอุ้มโตมครับผม นี่ สีเข้มครับผม หุ่นก็สวยนะกลมเลยนี่ล้อมเพชรสวยมากดูแดดกันดีกว่าครับผมเป็นไง ชมแดดนะชัดๆนะ อันนี้เราเทียบสีให้ดูนะครับผม สีอ่อนกับสีเข้มนะ ใครยังงงๆอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับผมสีอ่อนสีเข้มเดี๋ยวก็รู้ครับผมว่าใครกระเด็นนะนี่อีกเม็ดหนึ่งครับผมโอ้โหเม็ดนี้สีดีขึ้นมานิดนึงครับผมแต่เนื้อค่อนข้างที่จะไปทางทึบๆหน่อยเนาะ ผมจะใช้คำศัพท์ว่าอะไรดีเนื้อมันทึบนิดนึงแต่ว่าสีดีมากๆครับผมเม็ดนี้นะ ออกเป็นรูปกลมนะครับผมนี่ว้าว สวยสดครับผมหุ่นก็ดีมากครับผมนี่จะเอาเหลี่ยมไหนล้อมพงล้อมเพชรได้หมดครับผม อ่ะมาแกะกันดีกว่ามาแกะกันดีกว่าทฤษฎีเดิมนะใบมีดโกนนะแล้วก็แกะซอสที่ร่องนะครับแกะอย่างนี้นะ ดูนะ 1 2แกะนี่ต้องระวังนิ้วมันด้วยนะครับผม อย่าใจร้อนนะค่อยๆนะครับผมอ้าวแกะเรียบร้อยนี่ทำงี้ปั๊บนี่เสร็จแล้วครับผม นี่ก้นจะเป็นอย่างนี้นะลักษณะของหยกจะเป็นหยกไซส์กลมนะครับผมเป็นกลมนะตูดตัดนะครับผมนี่โอ้เป็นไง อ้าวส่องกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะ ชมกันครับผม นี่โอ้โหเป็นไง นี่ ดูเนื้อดูหนังกันดีๆนะ ไม่มีรอยตำหนิแตกนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อของหยกนะครับผม เนื้อหยกแท้ๆนะนี่ผมปรับโฟกัสอยู่นะมือไม่ค่อยนิ่งนะไม่ว่ากันนะครับผม นี่แป๊บหนึ่งนะ นี่เป็นไง เนื้อหนังมังสาครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่อ่ะเม็ดนี้นะรายละเอียดคือน้ำหนักคือ 7.25 กะรัตนะครับผม 7.25 กะรัตนะ ไซส์กลมคือ 13.5 มิลนะ 13.5 มิลนะครับผมความกว้างความยาวนะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่นี่ 5 มิลครับผมนี่ ก็ทำแหวนครับผมเหมือนที่เหมือนกับนี่เลยทำแหวนนะ อ่ะไงก็ฝากไว้ด้วย ราคานะครับผมขาดตัวอยู่ที่ 13,000 บาทครับ 13,000 บาทครับผมนะใครมาก่อนได้ก่อนปรึกษากันก่อนก็ดีนะครับผม ตามรายละเอียดด้านล่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรืออะไรการติดต่อกันเนี่ยจัดมาเลยนะครับผมถ้าชอบใจก็ทักกันมาเลยนะ รับประกันสินค้าเหมือนเดิมนะ แฟนบ่นแม่ยายเคืองท้องผูกนอนไม่หลับคืนได้ให้ 7 วันครับผมนะครับผมแต่ถ้าชอบนี่เก็บไว้นานๆเลยนะ ถ้าชอบนี่ไปบอกต่อเลยนะว่าซื้อมาจากผมนะครับผม นี่อ่ะขอบคุณมากๆนะที่รับชมนะครับผมนี่เป็นไงว้าวครับผมนี่เลย2เม็ดนี่นะ จะบอกว่า2เม็ดนี้อยู่ใกล้กันไม่ค่อยได้นะครับผมแต่มันจะมีเม็ดหนึ่งที่สีจะ drop ลงไปนะครับผมก็เลยถ่ายทีละเม็ดนะ ด้วยความสวยงามครับผมนะ เห็นนิ้วลอกก็ไม่เขินแล้วครับผมให้เพื่อนๆดูชัดๆกันแล้วกัน 13,000ครับผม 4,000 นะ 13,000 กับ 4,000 นะครับผม จัดได้จัดครับผมขอบคุณที่รับชมนะ ใครมีข้อสงสัยหรืออยากติดต่อสอบถามนะครับผม รายละเอียดด้านล่างเลยนะ ชิ้นไหนจำหน่ายแล้วผมจะลบราคาผมจะแจ้งอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ถ้าจำหน่ายแล้วผมจะแจ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับผม นี่อ่ะจัดไปครับผม นานๆโผล่มาทีก็ จัดครับ